ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะพามาดูขบวนแห่พระพุทธมหา ทาคันธราชองค์จำลอง เพื่อมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้ กราบไหว้ พิธีแห่พระพุทธมหาคันธราชองค์จำลอง นี้จะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะให้ถือให้เป็นประเพณี จัดขึ้นทุกปี ก่อนวัน ตรุษจีน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ขบวนแห่พระพุทธมหาทาคันธราชองค์จำลอง ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพธารามได้กราบไหว้ขอพร เดี๋ยววันนี้ มาดู ขบวนนางรำ ที่สวยงาม ซึ่งเป็นพิธีกรรม ทางชนเผ่า ก็คือ โพธารามเราก็มี ลาวอยู่ที่ดอน มอญอยู่ที่ลุ่ม ชุมชนจีนอยู่ตลาด นี้คือ เอกลักษณ์หรืออัปลักษณ์ของ คนอำเภอโพธารามที่มีหลายชนเผ่าเข้ามาอยู่เป็นหมู่ เป็นตำบล ทุกคนก็ขึ้น อยู่ในศาสนาพุทธ พิธีแห่หลวงพ่อพุทธมหาทาคราชองค์จำลองนี้ คือหลวงพ่อท่านจะให้เป็นประเพณีจัดขึ้นทุกปีเพื่อ นำมาแห่รอบ ตลาด อำเภอโพธารามบ้านเรา เดี๋ยววันนี้ไปดูด้วยกัน ก็จะมีขบวนนางรำ หลายชนเผ่าให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวตามมาดูได้เลยครับ สวัสดีครับ ครับ เริ่มด้วยแต่วง นางรำ นำมา เริ่มจากหน้าร้านบิ๊กบูม ซึ่ง ร้านนี้เขาจะดูดวง 12 ราศี กับไพ่ยิปซี แล้วก็ตัดเสื้อผ้า แล้วก็ปักเสื้อนักเรียน ถ้าใครสนใจก็มา ให้เขาบริการได้ครับ แล้วก็นี่คือขบวนอาชนัย หรือ ที่เรียกอีกทีหนึ่งก็คือขบวนม้า ที่ ลูกศิษย์ลูกหา นำมาช่วยงานของ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธาราม ซึ่ง เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่มา ให้ความศรัทธา หลวงพ่อก็เลยนำ ขบวนม้า มา ช่วยแห่พระพุทธมหา คันธราช พระนั่งเมืองแก้ว
จากวัดป่าพุทธาราม เพื่อเปิดงานประจำปีของพระพุทธมหาธรรมราชพระนั่งเมืองแก้วนะคะ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะมีพิธีเททองหล่อพระพุทธองค์บาท 8 องค์ด้วยกันนะคะ แล้วนำไปประดิษฐานไว้ใน ที่ ศาลามหามงคลในวัดป่าพุทธารามถ้ำ
แล้วก็ ขบวน สาวรามัน มา ถือธงตะขาบ ซึ่งเป็น อัปลักษณ์หรือ วิถีของ ชุมชนคนมอญโพธาราม บ้านเราก็นี่คือขบวนของ สาวรา มัน ของตำบลคลองตะคด ที่มาช่วยงาน นี่คือขบวนนางรำ ของสาวรามัน
งานของเราเริ่มวันที่ 14 พรุ่งนี้นะครับ ไปร่วมเปิดงานแล้วก็ไปปิดทองขอพรพระกันนะครับ ก็เป็นการแสดงที่สวยงาม เป็นการแสดงที่สวยงามนะครับจากพี่น้องชาวไทยเชื้อสายชาวรามันตำบลคลองตะคด แล้วก็พี่น้องชาวลาวเวียง จากตำบลบ้านเลือกบ้านสิงห์โพธารามบ้านเรานี่แหละทั้งหมดนี่คือสาวงามคนสวยโพธารามนะครับ วันนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาวตลาดโพธารามซึ่งทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้จัดนำเอาองค์พระพุทธรูปนะพระพุทธมหาคันธราชหรือพระนั่งเมืองแก้วเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งผลิตจากหินแกรนิตที่สวยงามแต่วันนี้องค์จริงนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้เพราะว่าอยู่ในถ้ำหนักหลายตันนะครับแต่วันนี้เป็นองค์จำลองและเป็นเนื้อทองเหลืองซึ่งเป็นองค์จำลองซึ่งองค์นี้ความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับองค์จริงทุกอย่าง พี่น้องที่จะทำบุญนะครับขอให้ไปทำกันที่วัดนะครับหลวงพ่อบอกว่าไม่รับปัจจัยนะถ้าจะทำบุญ นะครับถ้าจะทำบุญขอให้ไปทำกันที่วัด นะทีนี้การทำบุญนั้นเราก็จะห้ามกันไม่ได้นะก็นำเรียนให้ทราบว่าถ้าท่านมีโอกาสขอให้ไปซื้อแผ่นทองแผ่นทองนะครับที่วัดป่าพุทธารามวันที่ 18 เป็นไฮไลท์ของงานนะครับซึ่งเราจะหล่อพระทั้งหมดวันเดียว8องค์ด้วยกัน8องค์เลยนะครับเพียงวันเดียวนะครับซึ่งจะเป็นสาวกพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระทั้ง8องค์นั้นก็จะต้องรายล้อมองค์พระนั่งเมืองแก้วนะตรงนี้เป็นองค์ที่6ของโลกนะครับองค์ที่6ของโลก ขบวนด้านหน้าก็เป็นขบวนแตรวง นะครับแล้วก็ถัดมาก็เขาเรียกอันนี้ก็เรียกธงตะขาบ ธงตะขาบเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวรามันนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นขบวนของอาชาไนยถ้าบ้านเราเรียกกันทั่วไปก็คือขบวนม้าลูกศิษย์ของหลวงพ่อทางนั้นนะมาช่วยกัน นะครับหลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องเอามามากทีนี้ลูกศิษย์พอรู้ก็โอ้โห นี่ยังมาได้ส่วนเดียวนะครับ วัดป่าพุทธารามนะอย่าลืมไปปิดทองขอพรองค์พระพุทธมหาคันธราชที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับใครได้กราบได้ไหว้อายุจะยืนยาวนาน แล้วประกอบกิจการค้าใดๆก็จะร่ำรวยนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อนี่รวยทุกคนบอกได้เลยว่ารวยทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวตลาดโพธารามเนี่ยนะครับ รวยทุกคน เมื่อวานนี้ผมนำร่องมาแล้วบอกว่าวันนี้จะมีขบวนแห่วันนี้เรามาแล้วตามคำที่แม่ค้าแม่ขายบอกว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อจะแห่องค์พระพุทธรูปองค์นี้มาเพื่อเป็น ความสิริมงคลกับพี่น้องชาวตลาดโพธารามวันนี้มาแล้วนะครับองค์หลวงพ่ออยู่รถคันที่พระพุทธรูปอยู่นะครับปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์อยู่นะครับ นามของหลวงพ่อก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสมุทรสุรินทร์ละตนะโชโต นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธารามนะครับ
ครับ ตามมา ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ บูชาและ กราบไหว้ องค์พระพุทธมหา คันธราชองค์จำลอง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้กราบไหว้ขอพร และ โปรยดอกไม้ พวงมาลัยเพื่อเป็นพุทธบูชา วันนี้ ทางวัดได้นำมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้กราบไหว้ มาขอพรได้ ในวันแห่ สำหรับ องค์พระพุทธมหาทาคันธราชองค์จำลอง ที่ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เคยมาเปิดดวงผูกดวงกับผม ผมก็ได้เอาดวงชะตาของท่าน ที่ ดูดวงเปิดดวงให้นั้นเอามาเขียน ดวงชะตาหลอมลงไว้ในองค์พระพุทธมหา คันธราช องค์จำลอง ถ้าใครอยากจะมากราบไหว้มาขอพร ก็มาได้ เพราะดวงชะตาของ ท่าน ที่เคยมาเปิดดวงนั้น ได้อยู่ในองค์พระ ดวงชะตา อยู่ในองค์พระอยู่ในสถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระท่านมาสวดมนต์หรือคนมากราบไหว้ขอพร ก็จะเป็นมงคลที่ดีสำหรับ ผู้ที่มีดวงชะตาหลอมลงในองค์พระ นี่คือพระพุทธมหา คันธราชองค์จำลอง เอามาให้ พ่อแม่พี่น้องได้กราบไหว้ ต่อมา ก็คือรถ ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาส พระ สมุสุรินทร์ชนะโชโต ซึ่งท่านเป็นพระ พัฒนา ซึ่งท่านเป็นพระปฏิบัติและพระพัฒนา ตั้งแต่ พระเดชพระคุณท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธารามหรือถ้ำสติ ตอนนี้ก็มี การเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ตั้งแต่ วัดยังไม่เป็นวัด ยังเป็น สำนักชีอยู่ แต่ตอนนี้ก็ได้เป็นวัด แล้วก็หลวงพ่อได้ พาลูกศิษย์ลูกหา ปฏิบัติและพัฒนาจน ได้มาถึงทุกวันนี้ ใครที่อยากจะมา ฝึก กรรมฐานหรือมาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำสติ ก็มาได้เพราะหลวงพ่อท่านจะคอยสอน คอยชี้แนะ ผู้ที่มา ฝึก กรรมฐาน หรือมาฝึกปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติ ก็ จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ผู้ที่มีใจใฝ่ศรัทธา ก็ มาได้นะครับ
แห่ที่นี่อันนั้นก็คือคำเรียกร้องของพี่น้องชาวตลาดโพธารามนี่แหละเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเราผมก็คนโพธารามพี่น้องก็คนโพธาราม แล้วการเกิดสิริมงคลนี้ก็ขอให้บังเกิดกับพี่น้องชาวโพธารามทั้งหมดนะครับขอให้แม่ค้าแม่ขายทุกคนได้จงร่ำรวยขายดีกันทุกคนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้มาเห็นขบวนวันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ มีเจ๊นั่นด้วย มากันให้หมดเลยมีใครว่างก็มา ไปช่วยกัน ที่ว่าง เจอม้าย่องเมื่อกี้อ่ะ โดด แล้วเวลานี่โลอะไร
สวยอ่ะ ออกไป ไล่ด้วย ทำไมไม่เปลี่ยนรองเท้าอ่ะ เราลงมาเลยลงไปดูเถอะเราอยู่ข้างบนเรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่าใครวะ